หาเจอไหมครับ
ยังไม่เจอเลยค่ะ
โอ้โหกลุ่มน้องเจอไปกี่กล่องครับ
ไม่เจอ
<laughs> เจอไปกี่กล่องแล้วครับ โอ้สุดยอดเลยพี่
มันคืออยู่ area คืออันเนี้ยสมมติหนึ่งอันมันจะมีอยู่หลายอัน
วันนี้ครับก็เห็นน้องๆมีความสุขมากๆครับ ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของบริษัทที่น่าจะเป็น outing แรกของบริษัทหรือเปล่า ที่เราเรียกว่า outing
เอามาทุกคน
เอามาทุกคนก็จริงๆ ผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้สนุกแน่นอนแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย มีวงดนตรี แล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยได้เฮฮาสังสรรค์กัน โอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เจอกันครับกับงาน Bitkub Outing สองพันยี่สิบสี่ ครับ ขอบคุณครับ
โอเค รายการใหม่ครับ K-Talk ครับ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมอ่ารู้ไหมว่าวันนี้เนี่ย เราแจกรางวัลอะไรอ่ะให้ทายให้ทายแจกอะไร
แจกทีวี
เทสลาเลยเหรอครับ
ครับผม
ให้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 เขาฝันได้ก่อนอ่ะเราคิดว่าแจกอะไรครับ
อ่ายี่สิบบิตคอย บี ที ซี
ยี่สิบบิตคอย คนเมื่อกี้บอกเทสลาใช่ไหมอันนี้บอกยี่สิบบิตคอยเลยเหรอโห ก็คือทริปนี้นะครับ เราแจกผู้บริหารนะครับ และ co-founder เราเอาของมาจับฉลากมูลค่าขั้นต่ำหนึ่งหมื่นบาท อ่า ก็รอรอลุ้นกันดูนะครับ แล้วก็ enjoy นะครับ Happy New Year นะครับ ครับ วันนี้ co-founder และผู้บริหารเอาของมาจับฉลากด้วย ผู้บริหารเราเอาของมาจับฉลากมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ก็รอลุ้นดูแล้วกันว่ามีอะไร ขอให้โชคดีแล้วก็ขอบคุณที่มานะครับ Happy New Year Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ครับ ครั้งที่แล้วที่เราจัดอ่ะประมาณ สี่ ปีที่แล้วได้ แล้วคราวนี้เราทุ่มงบเยอะมากเลยให้ทุกคนได้เตรียมพร้อมก่อนที่ตลาดกระทิงจะมานะครับ รู้ไหมวันนี้ผู้บริหารอ่ะเขาเอาของมาจับฉลากอ่ะ เอาอะไรมาจับฉลาก ให้ถ่ายให้
ไอโฟนไอโฟน
iPhone iPhone เหรอ
สิบหก ครับ
iPhone สิบหก
หนึ่งเทราไบต์
หนึ่งเทราไบต์อ่าอะไรครับอะไรครับ บิตคอยเหรอ ได้ยินว่ามีนู่นมีนี่เยอะแยะเลย ก็ติดตามกันดูนะครับ แล้วก็เอ่อ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับที่อยู่บริษัทเรานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนสู่ Bitkub Outing นะครับ คราวที่แล้วเราจัด สี่ ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เราจัดใหญ่กว่าเดิมมากๆนะครับ หลายๆ คนที่อยู่บริษัทกับเรามานานนะครับ ก็มีมีเสียงเรียกร้องใช่ไหมครับ ว่าอยากให้จัดงานแบบนี้ ก็จัดให้แล้วนะครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่มากจัดที่เอ่อเซ็นทาราแกรนด์มิราจนะครับ เป็นโรงแรม flagship ของเครือเซ็นทาราแล้วก็เป็นโรงแรมแถวหน้านะครับของพัทยาเลยนะครับ เราจัดให้ใหญ่มากแล้วก็beachfront กันเลยทีเดียว ก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนมากๆนะครับ ที่เอ่อให้ความไว้วางใจบริษัท ผู้บริหารบริษัทนะครับ และตั้งใจทำงานกันมาเอ่อตลอดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะครับ Enjoy ครับ
สวัสดีครับ วันนี้รายการ Off Talk นะครับ ไม่ใช่ Top Talk นะ วันนี้เราอยู่ที่งาน Bitkub Outing สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันนะครับ ว่าวันนี้เขามาทำอะไรกันบ้างนะครับในวันนี้ อ่ะโต๊ะแรกเลยโต๊ะแรกเลย ไหนแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
สแตมครับ
น้องสแตมอ่ะคนนี้เขาชอบคนนี้ครับ
พัดค่ะ
น้องพัท
แก้มค่ะ
ครับ โอเค วันนี้มางาน Outing เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ดีครับ สนุกครับ สนุก มาใช้เวลากับเพื่อนๆ พี่ๆ ครับ
ก็ชุ่มฉ่ำค่ะ สดชื่นมาก
ชุ่มฉ่ำ
ฉ่ำมาก ชื้นมากตอนนี้
โอเค โอเคครับ enjoy ครับ enjoy อันนี้คือรุ่นผู้ก่อตั้ง Bitkub Chain นะครับ โต๊ะกลุ่มผู้ก่อตั้ง Bitkub Chain ครับ อ่ะ วันนี้เป็นไงบ้างครับ มางาน Bitkub Outing สองพันยี่สิบสี่
โอ้ดีมากเลย บรรยากาศก็ดี ฝนก็ไม่ตก
ฝนไม่ตกใช่ไหม
ตอนมาฝนไม่ตก แต่ตอนนี้ฝนตกแล้ว
ครับเอาวันนี้มาทำอะไรบ้างที่ Bitkub Outing ครับ
วันนี้เรามาปาร์ตี้อ่ะ
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้กันนะคะ แล้วก็แล้วก็วิ่งหนีฝนนิดนึง เดี๋ยวกำลังจะลงไปเล่นใหม่ วันนี้ก็มีกิจกรรมเยอะมากเลย มีสวนน้ำคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกกัน
อ่ะงั้นแนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อยมาจากไหนครับ
เมย์ค่ะ
เมย์เหรอครับทำไมวันนี้ดูเด็กมากเลยครับ
อุ้ย
เป็นไงบ้างครับมา Bitkub Outing
กินหรูอยู่สบายมากเลยค่ะปีนี้
อ่าโอเค
อาหารอร่อยจัดหนักจัดเต็ม
อ่ะเป็นไงบ้างมางาน outing ครั้งนี้
ก็สนุกค่ะ แล้วก็โรงแรมดีดีมากค่ะ
ไหนคาดหวังอะไรกับกับกับการแข่งขันแต่งตัวในครั้งนี้
ได้ที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าอยู่มา สาม ปีไม่เคยได้รางวัลเลยค่ะ
อ่าเป็นกำลังใจให้กำลังใจให้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา Bitkub Outing ในปีนี้เป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
ดียังไงบ้าง
ดีในภาพรวมคือมันมันดีขึ้นในทุกๆอย่างรู้สึกว่ามันสุดมันเต็มที่มันได้พักผ่อนจริงๆ
อ่า
ตั้งแต่แบบ agenda ดูวางแผนมาดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับต้อนรับปี bull run ไง
ตอนรับ bull run แล้วมันรู้สึกว่าคึกคักอ่ะ
ใช่
เพราะว่างานแบบมันบิวให้เราคึกคักอะ
ใช่ตอนนี้ผมเริ่มคึกแล้วเติมมาสามแก้วแล้ว
แล้วเติมอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
ชนหน่อยครับชนหน่อยครับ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 อ่าแล้ววันนี้มาเป็นไงบ้าง มางาน outing กี่ครั้งแล้วตั้งตั้งแต่ Bitkub อยู่กับ Bitkub มา
น่าจะเกือบทุกปีเลยครับ เออ
แล้วปีนี้เป็นไงบ้าง
เท่าที่จัดมาปีนี้จัดได้ดีมากใหญ่มากด้วยนะครับ แล้วสนุกมากด้วย คิดว่าเดี๋ยวดึกๆ น่าจะมีไปต่อกัน
อ่าโอเคโอเคอ๋ออันไหนไหนไหนแนะนำตัวแบบเป็นโอเปอเรเตอร์หน่อยอ่ะผมก็โทรหาตุ๊ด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 อ่ะรับสายแล้วกริ๊งกริ๊ง
สวัสดีค่ะนัชชารับสายต้องการให้ช่วยอะไรแจ้งได้เลยนะคะ
เออนี่นะครับ เป็นโอเปอเรเตอร์แห่ง บี บี ที อ่าโอเค ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย ก็วันนี้เรามางาน Bitkub Outing นะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้มาทักทายคุณพรีมนะครับชนแก้วหน่อยครับชนแก้วนะแล้วแล้วมีแฟนนะมีแฟนยัง
อุ้ยอยู่ขึ้นอยู่กับคนถาม
อ่าโอเคโอเค คนนี้โสดอยู่ คนนี้โสดอยู่ติดต่อได้นะครับ <laughs> เป็นไงบ้างนี่มาปีแรกใช่ไหม
ปีแรกครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้ยมันมากครับอาหารอร่อยครับผมมา Bitkub เลย
ทำกิจกรรมอะไรบ้างได้ลงน้ำยัง
โอ้วันนี้ว่ายน้ำไปนะครับว่ายน้ำแล้วก็ไปเล่นปีนป่ายอะไรพวกเนี้ยครับสนุกดีครับใช่
อ่าโอเคโอเค ได้ครับชนแก้วครับชนแก้วครับขอบคุณครับครับ ปิดรายการเท่านี้ครับ แล้วก็ขออวยพรนะครับเอ่อให้ปีหน้านะเป็นปีที่สดใสทุกคนนะ เป็นตลาด bull run ขอให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ Happy New Year นะครับ เราเจอกันปีหน้าครับ บ๊ายบาย
ก็อยากจะเป็นตัวแทน co-founders นะครับ ตัวแทนพี่ๆผู้บริหารทุกท่าน ขอบคุณทุกๆคนในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอเป็นตัวแทนอวยพรด้วย Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า นะครับ สนุกให้เต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณท็อปด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชียร์กับผมแล้วโชคดีแน่นอนปีหน้านะชนแก้วกับผมแล้ว ปีหน้าปีทอง ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับปีที่ผ่านมา รู้ว่าทุกคนเหนื่อยกันมาก ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็ได้ร้องเพลงกันเนาะล่าสุด คุณคะเราเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว บอกเลยว่าอิจฉาพนักงานที่นี่มาก ทุกคนคือรางวัลฉ่ำมาก